สวัสดีค่ะทุกคน เมนูผักป่าของเรานะคะ กับส้มตำ อยากชิมมากเลยนะเจ้าดอกไม้เนี่ยไม่เคยเอามาทำกินแบบนี้นะคะ แล้วก็โสมฝรั่งก็เหมือนกันหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้เนี่ย มันมีน้อยนี่นี่ชิโดชิเด โสมฝรั่ง ไม่เคยเอามาทำส้มตำเหมือนกัน อยากรู้ว่าอร่อยไหมชิมเลยโสมก่อนเนี่ยแหละ แซ่บไปอีกแบบ หวานชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ มันดักแด้เมื่อกี้
เหมือนดักแด้
มันหนอน
<laughs> ตัวขาวๆใช่ไหม
อืม
วันนี้เอาหัวเฟนเนลแครอท มาตำเป็นส้มตำแทนมะละกอ พึ่ง หายากมาก อืม เฮ้ยมาชิมดอกไม้ของเรา ปกติเจ้าดอกไม้เนี้ยชาวอิตาเลียนเขานิยมเอาไปทอดอืมเอาไปทอด แล้วก็ เอาไปโรยบนสลัดนะคะ เราก็เอามาทำแบบสลัดไทยๆของเรา หืม โดนปลาร้ากบกลิ่นมิดเลย ดอกมันจะมีกลิ่นหอมนะหอมมันอ่อน อืม แซ่บมาก น้ำลายไหล อืม ผักป่าที่อร่อยที่สุดของกุ๊กไก่ที่รสชาติมันคล้ายๆมันไม่คล้ายอ่ะมันมีกลิ่นเหมือนผักกระเฉดผักชะอมพวกนั้นแต่กินแล้วปากไม่เหม็น อืม เราเคี้ยวนะ กลิ่นหอมมากหอมแบบฟุ้งอ่ะ
รสชาติดอกไม้เป็นยังไงอ่ะ
หอมหวาน เหมือนผักชนิดหนึ่ง ไม่ขม ผักป่าที่เก็บมาครั้งนี้ไม่มีชนิดไหนขมมาก ผักป่าสลัดกอเล็กๆนะคะ ของโปรดน้ำหวานน้ำหวานจัดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปดู โสมฝรั่ง ว่าหัวมันใหญ่หรือยังตำทุ่งอะเนาะมันจะมีเยอะมากกว่า ที่ไปมีไม่ค่อยเยอะเลยนะเนี่ยผักสลัดสุดอร่อยเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะ มีคนมาเก็บนะคะชาวอิตาเลียนเขาเก็บกันนะ หมูสามชั้น คั่วน้ำปลาผสมซีอิ๊ว ผักป่านะ ชาวอิตาเลียน ที่นิยมเก็บนะคะจะเป็นชาวอิตาเลียนรุ่นเก่าๆ หรือ รุ่นวัยกลางๆคน ที่พ่อแม่เขาสอนมา เขาจะไปเก็บกินกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่อยู่ติดเขาตำทุ่งนอกเมืองออกไปพวกนี้จะรู้จักผักป่า คนเก็บไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่มีคนเก็บขายราคาแพง โสมฝรั่งราคาแพงที่สุดเลย ด้วยรสชาติของมัน รสชาติคล้ายมันแก้วนะ กินได้ทั้งใบและหัวแต่เนี่ยอยากจะกินแต่หัว ใบไม่ค่อยชอบ รสชาติคล้ายมันแก้วในที่นี้หมายถึงกลิ่นนะคะเวลาเคี้ยว แต่มันไม่ได้หวานเหมือนมันแก้วนะ มันผักที่อร่อย ราคาแพง เดี๋ยวเวลาส่งฝรั่งหัวมันใหญ่ๆจะไปเก็บมาตำส้มตำเป็นจานๆเลยไม่ต้องใส่ผักอะไรเลย ล้างเมื่อยมืออ่ะ เป็นผักที่ล้างยากที่สุดนานที่สุดว่ามันมีดินอะเนาะ แล้วเอามาแช่น้ำนะโสมฝรั่งอะ หามาได้ ต้องมาเอาใบแก่ๆออก แล้วก็ไปแช่น้ำมันจะได้ทำความสะอาดง่าย เพราะมันมีดินทั้งนั้นเลย ดอกไวโอเลตเนี่ย เอามาทำแบบนี้ถือว่าอร่อยเลยนะ เอาไปทอดนะคะกลิ่นหอมมันแรงขึ้นนะ แล้วก็อ้วนด้วย แบบนี้ดีกว่า สังเกตนะคะตั้งแต่เก็บผักป่ามา กุ๊กไก่จะเก็บอยู่ไม่กี่ชนิดนะ เฉพาะที่ตัวเองชอบกินนะคะที่มันอร่อย เดี๋ยวจะพยายามนะเก็บผักป่าใหม่ๆที่ ตัวเองยังไม่เคยลองชิมนะคะเอามาลองชิมคุณผู้ชมจะได้รู้จักไปด้วยกันเนาะเผื่อคนไหนสนใจอ่ะ จะให้เก็บกิน แต่ที่เก็บหลักๆนะคะขอรับประกันความอร่อยนะทุกคน เก็บกินตามได้เลยอร่อยแน่นอน ยิ่งผักชนิดนี้นะ กูเคยว่า ถูกปากคนไทยแน่ๆคนไทยในต่างแดนในเมืองหนาวนะคะลองหากันดูอร่อยมากจริงๆรากมันกินไม่ได้นะคะ เคยมีคุณคุณผู้ชมมาถามว่าเหมือนผักเอ่ออะไรนะแนงีของเกาหลีไหมที่มันหอมๆเขากินรากมันด้วยไม่นะคะรากเจ้าผักชนิดนี้กินไม่ได้แข็ง แข็งเหมือนรากไม้สีน้ำตาลคือกินไม่ได้เลย แต่บอลแบบ กลิ่นหอมไหมปาก หวานไม่ค่อยชอบอ่ะเจ้าอันเนี้ย
ไม่ชอบ
หวานมันเป็นกลิ่นอะไรสำหรับลูก เหม็นเหรอ
ความจริงกลิ่นกับรสชาติมันไม่แย่นะแต่หนูไม่ชอบตัวใบมันอะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกมันบาดลิ้นมันบาดปากอืม
อือหือไม่มีขนเลยใบละมุนมาก
หนูไม่ได้บอกว่ามันขมหนูบอกว่ามันรู้สึกบาด
ไม่มีขนขน
ไม่รู้สึกแบบตัวรูปร่างใบหรืออะไรก็แล้วแต่รู้สึกพอเข้าปากแล้วรู้สึกมันเหมือนแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมันไม่ได้เจ็บนะแต่มันรู้สึกแบบจุ๊บจิ๊บรู้สึกรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่ enjoy
อ่ะไม่ชอบ
อืม
ใบไม่มีขนนะคุณผู้ชมไม่มีขนไม่มีหนามใบละมุนมากไม่มี น้ำหวานเขามีลิ้นที่แบบว่าค่อนข้างเป็นคนแก่ เขาชอบ
จะกินเลยอ่อน
เออชอบกินอะไรอ่อนๆนุ่ม
ๆอืม
ไอ้ผักสลัดป่ากอเล็กๆที่เขาชอบอ่ะ ที่นี่เรียกว่าวาเรเดียเนนล่ะน้ำหวานชอบมากมันนุ่มจริงนะผักชนิดนั้นนะถ้าเกิดล้างไม่ระวังนะไปช้ำหมดกินไม่ได้ แต่แม่ชอบอันนี้เพราะว่า มันไม่มีขนละอันดับแรกแล้วกลิ่นของมันนะคะ เวลาเคี้ยวนี่แบบหอมมากจริง อย่าไปทำให้สุกนะรสชาติไม่เหลือเลย กินดิบอร่อยที่สุด โสมฝรั่ง เดี๋ยวแสบปากมันออกมาข้างนอก ยัดไม่เข้าปาก อยากเก็บเห็ดจะแย่แล้ว ก่อนเห็ดผึ้งจะมานะคะ มันก็จะมีเห็ดอื่นมาก่อน เป็นเห็ดเอ่อเขาเรียกว่าเห็ดในฤดูใบไม้ผลิเดี๋ยวจะไปลองตามหานะไม่เคยเก็บสักที เคยตามหาแล้วปีที่แล้วไม่เจอ จะเก็บเห็ดจะจะขาด กิจกรรมสุดโปรดของพวกเราในทุกๆปีคือเก็บเห็ด เห็ดผึ้งเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแล้วเพราะชาวอิตาเลียนนิยมเก็บมากและแย่งกัน เห็ดอื่นๆก็แบบไม่เท่าไหร่ทรัฟเฟิลไม่เกี่ยวนะทรัฟเฟิลไม่เรียกว่าเห็ดนะคะที่นี่ เขาเรียกตระกูลเชื้อราแต่เขาไม่เรียกว่าเห็ด เขาเรียกว่าทรัฟเฟิลเฉยๆแต่เราก็ติดปากนะเรียกเห็ดทรัฟเฟิล ขอดื่มน้ำวิเศษหน่อย อืม
ตัดดิ้นลงด้วยปะเนี่ย
ตัดตี้ใครเอาลงอ่ะ
ไม่หมายถึงตัดลงสู่ YouTube
ไม่ตัดทิ้ง <laughs> น้ำวิเศษ ฤทธิ์ของน้ำวิเศษ เห็ดทรัฟเฟิลนะคะพวกเราไม่หานะ เพราะว่าถามว่าเราไม่มี <laughs> แล้วก็ เป็นการหาเห็ดที่ มีค่าใช้จ่ายสูง อันดับแรก ต้องมีหมา หมาพันธุ์ที่ใช้หาเห็ดทรัฟเฟิลโดยเฉพาะ ราคาไม่น้อย แล้วก็ มันจะกลายมาเป็น ภาระของเราในวันข้างหน้า รักมันก็ต้องเลี้ยงมันให้ดีใช่ไหม แล้วก็ต้องไปเรียนนะคะเข้าคอร์สนะหาเห็ดทรัฟเฟิลไม่ใช่ว่าจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เข้าคอร์ส เสียภาษีมีใบอนุญาต เพราะมันราคาแพงนะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะที่ใครจะไปเก็บก็ได้ขนาดเห็ดผึ้งยังต้องมีกฎหมายใช่ไหม นอกเขตจะมาเก็บต้องมีบัตรต้องเสียค่าบัตรต่อปีต่อเดือนอะไรก็ว่าไป อย่างเราเนี่ยไปเก็บเฉพาะพื้นที่เราก็ไม่เสียอะไรก็มีกำหนดอีกได้คนละกี่กิโลแบบนี้ แต่เห็ดทัฟเฟิลนี่คือคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้น เราอย่าไปหาเรื่อง ซื้อกินเอานะคะ สดๆเนี่ยไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะ สองปีจะสามปีแล้ว เพราะว่าเพื่อนพี่มิกไปหาไม่ได้ ความจริงเขาหาได้เขาก็ส่งภัตตาคารตามแถวนั้นหมดไม่เหลือมาถึงเราเขาขายหมดแล้วก็ช่วงโควิดมานี่คือเขาก็ไม่ได้ไป ที่ห้างแถวบ้านเรามีมาขายนะแช่แข็งไม่กินนะคะแช่แข็ง ถ้าจะกินทัฟเฟิลแช่แข็งกินแบบที่เขาแช่น้ำมันมาดีกว่าที่มีขายเป็นกระปุกอะ เวลาเรามาเที่ยวอิตาลีเนาะเราไปตามร้านที่ขายไวน์ขายเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย ขายเห็ดแห้งมันจะมีนะคะเห็ดทัฟเฟิล ดองน้ำมัน ซื้อแบบนั้นมากินดีกว่าเราก็กินแบบนั้นกันนะ น้ำหวานว่าชอบไหมที่ที่ซื้อมาเป็นกระปุกอร่อยไหมโอเคไหม
อะไรเหรอ
เห็ดทัฟเฟิลแช่ในน้ำมันอะ
ก็อร่อย แต่ว่า กลิ่นของมันจะหอมน้อยลง
ใช่ไหม
รู้สึกใช่
มันไม่เหมือนสดๆอะ
ไม่เหมือนอันสดๆจะหอมนวลกลิ่นแรงกว่านิดหน่อย
หวานแล้วกลิ่นคล้ายอะไรคล้ายถั่วไหม
ไม่
อืมแม่ว่ามันคล้ายถั่วนะถั่วเนี่ย not sure เลยอะ
ไม่เหมือนว่ากินเห็ดทัฟเฟิลเป็นอะไรที่ unique มากไม่หา ไม่สามารถหาอะไรมาเปรียบเทียบได้
นาเดียโก้เขาเปรียบเทียบไหม
เหรอ
บอกเหมือนก๊าซอะ
อ๋อไม่
<laughs> เหมือนก๊าซหุงต้ม
เป็นเป็นกลิ่นที่หอมที่สุดในโลก ที่หนูนึกออกเลยอะกลิ่นเห็ดทัฟเฟิล
คือไม่มีอะไรเหมือน
ใช่
แม่เปรียบมันได้อะ คล้ายๆตด
อืมหยาบคายอ่ะ
<laughs> นี่ไม่มีอะไรพิเศษไง
บอกว่าจะหอม
คนชอบเขาก็ว่าหอมอร่อยอะ นี่ก็ว่าคือเออมันก็หอม แต่ว่ามันก็ไม่แบบโหยหาไม่เป็นอะไรที่น่าติดตาตึงใจอะไรขนาดนั้นไง จะรอดูกันนะ ว่า เราจะเก็บเห็ด อะไรได้ก่อนเห็ดผึ้งนะคะ จะเจอไหมดีกว่า เป็นเห็ดที่หาไม่ได้ง่ายๆด้วย ไม่ได้ขึ้นทั่วไป ต้องลอง ปีที่แล้วยังหาไม่เจอ ปีนี้เข้าใจสภาพพื้นที่ที่มันเกิดมากขึ้น ก็จะลองใหม่ แต่ตอนนี้เก็บผักป่าไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะเมนูผักป่าแสนอร่อยในวันนี้นะคะ